สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตราคาควายครับผมกับตลาดนัดโคกระบือ บ้านเทื่อมนะครับตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ กับเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 28 มีนาคม 2564 ครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ว่าสีสอดพ่อเอาอยู่
วันนั้นสวัสดีครับพ่อแก้นสวัสดีครับ มาจากโตจากโค้มมื้อนี้พ่อ
ของพ่อบ่มีเลย
มาเบิ่งบ่
มาเบิ่งนี่ของพ่อจัน
มีแต่ของพ่อแก่น
สามตัว
พ่อแก่นเอามาจากตัวครับ
มาสามตัว
มาสามตัว เอาใกล้ๆนี่ก่อนนี่แม่เดียวบ่ครับ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกมัน
อะไรมาอะไรมา
ลูกตัวใดพ่อ
ลูกกันเขาก็ว่าผสมหลอดด้วยละ เขาว่าผสมเทียม
ตัวนี้บ่ครับ พ่อพันธุ์จังไดก็ครับ
ฮะ
พ่อพันธุ์จังไดก็พ่อ
อันเขาว่าผสมเทียมมีแต่ว่าหลอดมันเสียเขาว่า
ผสมเทียม อืม
แต่ว่าเพื่อถือกันเลยว่าสนใจมันเขาว่าผสมเทียม
ผสมเทียม
ครับ
ลูกของปศุสัตว์
ลูกปศุสัตว์เนาะ
ลูกปศุสัตว์
ครับลูกปศุสัตว์ เทียม เท่าใดนี่ครับพ่อ
ราคาเปิดไป 55
โคมนี่ 55เนาะ
ครับ
แม่สูงประมาณ130ครับ
130กว่า
ครับผม
เปิดกัดน้ำ
55
ครับ
อีกอยู่ไสอีกครับของพ่อนะ
นั่นบักเทือกนั่นเทือก
บักเทิก บักเทิกอายุหลายปานใดนี่พ่อ
อายุก็จะ ปีกว่าอยู่เขา2 ปี
เกือบ2 ปีเนาะพ่อเนาะ เท่าใดครับบักเทิกนี่ครับ
เปิด55กัน
55คือกัน
ครับ
อยู่ไสอีกครับตัวหนึ่ง
มีเท่านี้แหละ
มีเท่านี้อ๋อมีโคมกับอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ ตัวเทือก
เอาบอกเบอร์ไว้นะครับพ่อ
093
093
05
05
80
80
967
967นะครับผม พ่อแก่นบ้าน
หนองสลาครับ
หนองสลานะครับ
ครับหนองสลาหน้าเพียง
หนองบัวลำพูครับผมหน้าเฟื่องหนองบัวลำพูพ่อมันๆครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ พ่อหยังครับ
ฮะ
พ่อหยังครับ
พ่อชัย
พ่อชัยอยู่บ้านไหนครับพ่อ
หินตั้ง
บ้านหินตั้ง
ตำบลท่าสาร
บ้าน หินตั้งบ้านผือเฮานี่เนาะ
ครับ
ครับผมมาจากโตจากโคมพ่อ โคมแม่ลูกป่ะครับ
อ่า
ลูกผู้ลูกแม่นะครับ
ลูกแม่
ลูกแม่นำ พ่อพันธุ์มาจากไหนพ่อ
ฮะ
พ่อพันธุ์มาจากไหน
พ่อพันธุ์ทับตัวเองทับตัว
ทับโตเนาะ พอคุ้มฝูงนี่บ่ครับ
อันนี้ ลูก
ครับ
แม่ถ่ายรูปหาแม่มัน
ลูกที่เท่าใดแล้วพ่อ
ฮะ
ลูกที่เท่าใดแล้วนี่
ลูกทีแรกเนี่ยลูกแรก
ลูกแรกบ่ครับ ความสูงหลายปานใดพ่อ ได้วัดบ่
บ่ได้วัดนะ
ครับประมาณ 130
เนี่ย
ครับ ลูกจักเดือนจักปีแล้วพ่อน่ะ
ลูกได้ปีกว่า
ปีกว่านะครับ ว่าราคาไว้หลายปานใดครับ
73
73นะครับโคมแม่ลูกลูกแม่นะครับ73เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง
สนใจติดต่อได้
เอา73ครับบอกเบอร์โทรไปนะครับพ่อ
084
084ครับ
391
391
2573
2573นะครับผม พ่
พ่อชัย
อชัยนะครับบ้านหินตั้งครับมันๆครับพ่อมีคมเดียวนี่บ่
หินตั้ง ผมเดียวนี่แหละ
คมเดียวครับมันๆครับ สวัสดีครับ
นะครับพ้นหน้าหนาวแล้วนะครับยังมีอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่อง โรค ปากและเท้าเปื่อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางตลาดขอความร่วมมือไปยังทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
สวัสดีครับแม่นงครับ จากโคมครับมื้อนี้
วัวน้ำควายเขามาค้ามาขาย
เออมีเหลืออยู่นี่ลูก เหลืออยู่สี่ตัวหนึง
เหลืออยู่4ตัว
เออแม่แบบที่ว่าหันแม่ก็ขายใน YouTube คือกัน
ขายแล้วนะครับเนาะ
เพิ่นโทรมาลูก
<laughs>
มีแม่ได้ขายผู้เดียว
ครับ <laughs>
อันสวย เด้อ หามีผู้อยากเอาไปเลี้ยงลูกหลาเอาไปใส่หญ้า
ตัวเถิกตัวแม่นี่ครับ สาวน้อย
ดีเจ้าซีลูกต่อได้
ราคา24อายุหลายปานใดแล้วแม่
ได้ปีกว่าล่ะ
ประมาณปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
24,000ครับ
24,000ต่อได้อยู่ดอกลูกหลานหามีผู้เอาไปใส่หญ้าใส่หยังไปถิ่มใส่หมู่ไว้ สวยงาม หูดีลูกหลาน
อยู่ไสอีกครับแม่ นี่บ่ ทางกัน
แม่นี่เจ้าแปดลูก
แม่นี่เท่าไหร่ครับ
เจ้าแปดลูกหละ
28
ต่อได้หลายๆ
ขายนะครับการซื้อการขายจะบ่มีปัญหา
สวยงามดีอันกล้วยเพิ่นหลายโตคือกันล่ะลูก
28,000 นะครับ
ความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งสอง
หามีผู้อยากเอาไปใส่หญ้าลูกละ
ควายจากลูกแล้วแม่นี่ ประมาณเท่าใด
สามลูกบ่เหรอสามลูกดีเนาะ
เท่าไหร่ครับ 3 บ่ครับ
ห้องราคาโดเรียกราคานะครับเรียก
ความสูงเท่าใดครับ
ห้องสบายหรือว่าจะเรียกสบายนะครับ มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับมีปัญหาอยู่เรื่อยๆส่วนใดที่มีปัญหา
ประมาณ120ปลายๆ
ภายในตลาดนะครับทางตลาดประชาสัมพันธ์และประกาศให้รับทราบ
จอยมื้อนี้ กล้วย หญ้ากล้วยบ่มีหญ้า
แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ถ้าผู้เพิ่นหญ้าหลายผู้เพิ่นเอาไปใส่หญ้าไว้
หลายอำเภอ หลายจังหวัดหลายตำบลนะครับอาจจะบ่เข้าใจกันบ้างนะครับเป็นบางกรณีเป็นบาง
หูเนาะแม่เนาะ
คนเลี้ยง
เรื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใจเย็นๆนะ
ครับ
งามันอ้วน
ครับการซื้อการขาย
งามัน
เอา 28 อยู่ไสอีกครับของแม่
พ่อแม่พี่น้องที่เขามาขายก็ห้องตรงๆนะครับในกรณีที่ 18,000 นะครับในกรณีที่ 18,000
ไทยกันยักเมาวิถีบ้าน
มันใกล้เคียงกันนะครับนับจากห้อง
ครับ
ไทยกันยักเมาวิถีบ้าน
8,000 8,000 นะครับมันเป็นปัญหานิด
หายากครับ
อ๋อ
นึงนะครับปู่ย่าตายายคุณป้านาอา
ยักเมายักเมา ยักเมาดัง
อาจจะยังไม่เคยเข้ามาค้า
อ๋อครับผม
วิถีบ้าน
มาขายภายในตลาดนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเข้าตลาด
<laughs>
ของเขาชมเยอะเลยสิ
นะครับ อาจจะเกิดการเข้าใจ
กำลังสิยัดเมา
กำลังยักเมาวิถีบ้าน
กันบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ห้องตรงๆเรื่องตรงๆนะครับจะได้ต้องเป็นปัญหานะครับในส่วนของเรื่องราคา นะครับ ครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่เขามาซื้อนะครับไม่ว่าจะซื้อไปค้าไปขายไปเลี้ยงต่อนะครับ
เอาแม่
เนี่ย
คมแม่ลูกบ่ครับ
เป็นกรณีนะครับ
แม่นี่ 54ลูก
ตรวจสอบเบิ่งแจ้งนะครับวัวควายตัวนั้นนะครับมีปัญหาบอกไหนบ่มีตำหนิบอกไหนบ่นะครับ ขันวัวควายตัวนั้นนะครับมีปัญหาตรงไหน
เริ่มสด
แบบหนึ่งนะครับแม่
มีตำหนิตรงไหน ให้พ่อแม่พี่น้องทักท้วงกับท่านเจ้าของวัวท่านเจ้าของควายจังหวัดนะครับ ก่อนจะตกลงซื้อกันตกลงขายกันหรือว่าว่ากันกันนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหา นะครับซื้อไปแล้วเป็นนั่นเป็นนี่นะครับคงจะว่ากันยากนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับการค้าการขายการซื้อการขายไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงร้ายนะครับดูแลสุขภาพของทุกท่านนะครับเป็นไข้เป็นหนาวมากนะครับเกี่ยวกับเป็นโรค
จ้างมือของ
ครับ
เป็นภัยกับแห้งแล้วนะครับมีอากาศร้อนนะครับก็
ผู้ซ่องไหนครับนี่
อึดเวียก Channel ครับ
ฮะ
อึดเวียก Channel ครับ
อึดเวียกซะเนี่ย
ครับ
เพียงนะครับสุขภาพร่างกาย
โอ้ เขาติดตามอยู่
คนกันไปนะครับ ครับ ซื้อขายกันแล้วนะครับในส่วนของ จะจ่ายเงินจ่ายค่ากันนะครับ จะจ่ายเงินจะจ่ายค่ากันต้องมีรากพื้นฐานนะครับต้องมีรากพื้นฐานที่ทำให้พี่
เอาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
กากัน
น้องไปใช้มาใส่เลยครับเกี่ยวกับเงินกับทองต้องมี
เอา มาหาแม่น้องต่อ
เออลูกนะ
เอกสารนะครับเกี่ยวกับเงินกับทองเป็นสิ่งสำคัญ
โคมแม่ลูกบ่แม่
เออ
นะครับให้เห็นหนังสือสัญญานะครับท่านที่ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะขายก็เป็นหนังสือสัญญานะครับ
ลูกคนนั้นเนาะ ลูกเขาใดครับนี่ลูกแรกบ่
ให้ครับท่านผู้ซื้อนะครับหรือว่าใบซื้อ
ลูกแรกลูกแต่ลูกมัน
สถานะท้องเป็นยังไงนะครับนี่
ขายนะครับภาษาตลาดเรียกใบซื้อขายนะครับให้เป็นที่ถูกต้องนะ
53ลูก
สถานะท้องท้องบ่ครับ
ครับก่อนจะจ่ายเงินจ่ายคำกันนะครับ
สิบ่ม่านอยู่ว่าลูกม่านอ่อนน่ะเพราะว่าลูกมันก็ใหญ่แล้วลูกล่ะ
หายากลำบากนะครับเงินคำแต่ละบาทนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี
อ๋อครับผม
ลูกมัน
นะครับ
ยังบ่ชัวร์เนาะแม่เนาะเฮาว่าได้ตรวจ
ใจเย็นๆนะครับจับวางเงินประจำตัวไหนยังบ่ไหน
บ่ทันรู้จักลูก
ครับ
จะจ่ายกันนะครับ
เท่าใดก็ครับ 53
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นทางตลาดขอ
53 ลูกต่อ
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบในส่วนของทางตลาด
ได้
แม่ความสูงก็สิประมาณ
นะครับก็มีค่าใช้จ่าย
คันไกลก็มีรถส่ง
120 ปลาย
สูงนะครับหลายๆภาคส่วน
คันใกล้แม่นุ่งก็บ่
ๆอันไหน
นะครับที่ทาง
ตาย
ก็ครับแม่
ตลาดต้องจ่ายต่อนัดนะครับ
ส่งเอง
อันไหนก็แม่
คันมีรถว่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วน
คันบ่มี
อ๋อ
ของพ่อแม่พี่น้องท่านใด
รถล่ะ แม่นุ่งก็ไปส่งเองลูก
ที่
คัน
แม่ไป
นะครับ
อยู่ใกล้ไปส่งเอง
ส่งเอง
ซอยค่าบริการช่วงเช้าๆนะครับทางตลาดขอ
เนาะแม่เนาะ
ไปส่งให้ลูกคันอยู่ไกล
ขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ช่วยกันนะครับทางตลาดจะอยู่ได้
คันไกลก็สิจ้างรถนี่
ครับ
ก็ต้องได้รับแรงสนับสนุน
เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่นก่อน
จากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เขามาค้ามาขายทางตลาดขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ ซื้อขายกันแล้ว
โอเคครับผมเอาบอกเบอร์ไว้นะครับ
093
093ครับ
05
05
45
45
323เบอร์นี่ล่ะลูกเบอร์แม่นุ่งเด้อลูกเด้อหามีผู้อยากเอาไปเลี้ยงไปใส่หญ้าไว้
323 ครับ เอาเบอร์แม่นงนะครับบ้านค้อครับผม
แม่นุ่งล่ะคือเก่าล่ะลูกล่ะ
ครับบ่ค่อยได้ยินปานใด <laughs> ครับ
อีน้อยๆหันการ ตกโพ้นตากสีเชียงใหม่
ไปสีเชียงใหม่แล้วเนาะ
แม่ไปส่งเองใกล้ๆว่ามันสิกวงไก่โพ้นตาก
ครับผม ครับ <laughs> โอ้บ้านโพธิ์ตาก
สีเชียงใหม่
ครับ โอเค เอามันๆครับแม่ครับสวัสดีครับ
เออ
ครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขนเข้า สวัสดีครับผม มายุทธนะครับ
ครับผม
ยังตัวใดมื้อนี้
ยังแม่เผือกนี่เลยครับ
ยังแม่ดอนนี่เนาะครับ
ครับแม่ดอนนี่แหละ
แม่ดอนอายุหลายปานใดครับจากลูกแล้ว
ช่วยได้ สองลูกนี่แหละครับ
สองลูกเนาะพ่อ
ครับ ลูกสามข้าท้องครับ
ลูกสามท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
สถานะท้องนะครับผม เอาสนใจแม่ดอนนะครับ หน้าเขากับเปิดกว้างดีครับผม
ครับผม มาที่ไร
ราคาหลายปานใดครับนี่
เปิดได้6,500ครับ
65
ครับ
พอพันธุ์มาจั่งใดคุ้มฝูงเนี่ยบ่ครับ
ครับ
พอคุ้มฝูง
โชคสมใจ
โชคสมใจ
ครับ
บอกโชคอันนั้นวะ
แม่นครับ
อ๋อ65บอกเบอร์ไว้นะครับ
086
086
234
234
9968
9968ครับผม เอามันๆครับ
ครับครับ
นะครับ แม่นี่ขายแล้ว
แม่นี่ใครแล้วครับ
โอ้แต่สะอ่อนถ่ายปะเนาะ
ขายดีมั้ง
ครับผม
ตะกี้มันราชการที่เก้า
สวัสดีครับพ่อแม่ครับ
ครับ
ขายไปครับนี่
ยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
ครับผม
แม่สาว หรือท้องแล้ว
บ่สาว แม่หมายแม่หมาย
<laughs> แม่ใหม่
แม่หมาย
สถานะท้องเป็นยังไงครับนี่
ยังมาท้องเลยเทียบ
ยังบ่ท้อง ทั้งสองตัวป่ะครับ ถ่ายๆครับ ความสูงอยู่หลายปานใดครับพ่อ
ฮะ
ความสูง
ผมสูงพ่อบ่ได้บัดนะ
บ่ได้วัดบ่ครับ
ในห้างในห้าง
ประมาณ
ในห้างมาเลยด้วย
134นะครับ ลำตัวดีครับ
ไปเอาไปก่อนค่อยเงินมาเอง
ราคาเท่าใดเนี่ยพ่อ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนค่อยเงินมาให้ เอาแต่ขึ้นหรอก เอาแต่บ่ได้เอาเงินเดี๋ยวนี้ก็ได้
ราคาเท่าใดครับนี่
คมนี่วะ
ครับ
พ่อเปิดไว้77หรอก
77แยกบ่ครับ มีคนมาแยกแยกคือกันนะครับผม
แยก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 
เอา โคมนี่นะครับ2ตัว77ใครจะแยกก็โทรหาพ่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ
คือเก่า
เบอร์
0652
0652ครับ
677912
677912ครับพ่อแม็กบ้านว่านครับผมมันๆครับพ่อครับสวัสดีครับ
อ่ะบ่เป็นหยังดอกจะได้
ครับ เอาวันนี้เพิ่นส่งเข้าอีกครับ วันนี้ควายบ่หลายปานใดครับ เบิ่งแบบนี้ไปก่อน
ไว้ ตอนคุณบอกก็ไปหาเนี่ย แม่กับหาของสู้กิน
ขายไหมครับ ยังจักตัวครับ ขายสอง เดี๋ยวผมสิย่างไปหาเด้อ
เออไปแล้วล่ะเขาบอกมัน เราก็เมียก็สิยังให้เราอยู่เราได้มาแล้ว
แข้งขวาพอยังบ่ดิ้น
ยังปัดบาดเดียวรอด ได้ที่เลย
แล้วปนว่าซื้อแต่ซื้อน้ำหนูถือว่าซื้อถือว่าสั่นบัดแทงเขาบัดแทงบ่ได้ แล้วก็ซื้อควายตัวน้อยๆนึง ว่าไม่ต้องหนูเราขายถือ
มันอยู่เที่ยแล้วมันได้แล้ว โอ้ยครับมันนิ่งแล้วอย่าไปจับดังมันนะแท่ง
จับแต่ดังอยู่นะ บ่ซื้อตัวนั้นหนูขายถือต่อน่ะสมมุตินั่นขายถือต่อ มือเอาเบอร์มาหนูจะโทรหาใครอยากได้อีกน่ะสิกำลังสิไปแก้วเนี่ย
ฮัลโหลป้า อาเซชู
ด้านหน้าทางตลาดนะครับ รถของท่านใดนะครับ20.6นะครับอุดรธานีนะครับ ก็ขยับรถของท่านไม่ได้นะครับรถของท่านจอดขวางทางรถคันใดก็อยู่นะครับ20.6นะครับอุดรธานีด้านหน้านะครับรถของท่านใดนะครับรถที่ครับนะครับ20.6นะครับก็ขยับรถของท่านไป
ขออนุญาต
นะครับ
ขออนุญาตครับแม่เท่าไหร่ครับนี่
55ลูกหลานต่อได้
55ต่อได้
จ้า
55
เบ็ดเบ็ดเบ็ดลิตเบ็ดลิต
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรโอ้ยผู้ใส่เราลูกหลานเบอร์โทรแม่แม่กระจื้อเบอร์กับของบ่ได้เด้อ อ่ะ ป้าเบนตลิต เบอร์แม่อยู่ใส่ลูกเลย แม่จำเบอร์เว้ยอันนี้เด้ เบิ่งได้บ่ลูกหลานเห็นหุงบ่
เบอร์ตัวเอง
ต่อได้แม่นาง
0838213516
จ้ะ
ครับ
แม่แอดลูกหลาน
แม่แอดนะครับอุดรธานี
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
ต่อรองราคาได้นะครับผม
อ่า
เพิ่นท้องบ่แม่
บ่
บ่ท้องเนาะ
บ่
บ่ท้องเปล่า
ควายแม่นางลูกหลาน
ไว้แม่นางครับผม
จ้ะ
ขอบคุณครับแม่ครับครับ
จ้าป้า
จะไปบ้านลุงคอยเขาบอกลุงไงเนี่ยไปเนี่ย โอ้ยไกลๆนี่ บ้านมันพี่ก้องนี่ มาเที่ยวไปไล่ง้อหน่อยขึ้นรถ
ท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณ FC ช่องอึดเวียก Channel ครับ
น้ำกินอยู่ในรถเด้อมีอยู่เด้อขวดน้ำเด้อ
ที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผม ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมมื้อนี้มาสายจังน้อยครับ ควายเพิ่นซื้อขายกันจะเบิดแล้วนะครับขึ้นรถเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตอนนี้หัวใจอ้ายมันโทรมา